การดำเนินงานการขับเคลื่อนสังคมสูงวัย เทศบาลเมืองลำปลายมาศ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ได้เริ่มดำเนินการเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก แบ่งออกเป็น สี่ มิติด้วยกัน ได้แก่มิติด้านเศรษฐกิจ มิติด้านสภาพแวดล้อม มิติด้านสุขภาพ มิติด้านสังคม มิติด้านเศรษฐกิจ ได้แก่โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ หรือโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลเมืองลำปลายมาศ ซึ่งดำเนินการภายใต้แนวคิด ร่วมแรงร่วมใจผู้สูงวัยกายใจเบิกบาน เพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีสถานที่รวมกลุ่มในการจัดกิจกรรม และบริการที่ครอบคลุมทุกมิติ ได้แก่มิติด้านสังคม มิติด้านสุขภาพ มิติด้านเศรษฐกิจ มิติด้านสภาพแวดล้อม มิติด้านเทคโนโลยีและการสื่อสาร มิติด้านศาสนา ประเพณีและวัฒนธรรม โดยมีวัตถุประสงค์ตรงกัน ในการดำเนินกิจกรรมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ที่เป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเอง ครอบครัว ชุมชน สังคม และมีการกำหนดระเบียบข้อบังคับในการอยู่ร่วมกัน เป็นการจัดสวัสดิการสังคมสำหรับผู้สูงอายุในชุมชนรูปแบบหนึ่ง โดยใช้ชุมชนเป็นพื้นฐานสำคัญ และเปิดโอกาสให้ชุมชน แกนนำ อาสาสมัคร ชุมชน องค์กรเครือข่ายจากภาครัฐและเอกชน มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน โดยมีเทศบาลเมืองลำปลายมาศให้การสนับสนุน วัตถุประสงค์โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลเมืองลำปลายมาศ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตและการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาตนเอง การดูแลคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดีสำหรับผู้สูงอายุ ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ สามารถปรับตัวและดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสมในสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีการรวมกลุ่มพัฒนาทักษะด้านอาชีพสร้างรายได้ เพื่อส่งเสริมให้มีสถานที่ในการทำกิจกรรมที่มีสภาพแวดล้อมเหมาะสมปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุ เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุสร้างสรรค์ประโยชน์แก่ชุมชนและสังคม เสริมสร้างคุณค่าภูมิปัญญาผู้สูงอายุให้เป็นที่ประจักษ์และยอมรับ ผู้อำนวยการโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลเมืองลำปลายมาศ ได้แก่นางอารีพรสารัม นายกเทศมนตรีเมืองลำปลายมาศ ซึ่งมีหลักสูตรการเรียนรู้แบ่งเป็น แปด หลักสูตรด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง หลักสูตรสุขภาพไว้ที่สาม ประกอบด้วย สาม รายวิชา ได้แก่วิชาสุขภาพผู้สูงวัย วิชารำไทเก๊กเพื่อสุขภาพ วิชารำพัดเพื่อสุขภาพ สอง หลักสูตรสังคมและความสุข ประกอบด้วย สาม รายวิชา ได้แก่วิชาลีลาศ วิชานวดไทยนวดเท้า วิชาคณิตคิดเร็ว สาม หลักสูตรเศรษฐกิจไว้ที่สาม ประกอบด้วย ห้า รายวิชา ได้แก่วิชาจัดทำบัญชีครัวเรือน วิชาเศรษฐกิจพอเพียง วิชาการออมในวัยผู้สูงอายุ วิชาการฝึกอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย วิชางานฝีมือต่างๆ สี่ หลักสูตรสิ่งแวดล้อม ประกอบด้วย หนึ่ง รายวิชา ได้แก่วิชาสิ่งแวดล้อม ห้า หลักสูตรการท่องเที่ยว ประกอบด้วย หนึ่ง รายวิชา ได้แก่วิชามัคคุเทศก์ไว้ที่สาม หก หลักสูตรเทคโนโลยีและการสื่อสาร ประกอบด้วย สาม รายวิชา ได้แก่วิชาคอมพิวเตอร์ วิชาภาษาจีน วิชาภาษาอังกฤษ เจ็ด หลักสูตรศาสนา ประกอบด้วย หนึ่ง รายวิชา ได้แก่วิชาศาสนา แปด หลักสูตรศิลปวัฒนธรรม ประกอบด้วย สาม รายวิชา ได้แก่วิชาดนตรีพื้นเมืองขั้นพื้นฐาน วิชาดนตรีพื้นเมืองขั้นสูง วิชารำวงมาตรฐาน นอกจากโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลเมืองลำปลายมาศแล้ว ยังมีโครงการอื่น ๆ ในด้านมิติเศรษฐกิจ ดังนี้ โครงการส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปของชุมชน และจัดนิทรรศการของดีลำปลายมาศ โครงการฝึกอาชีพระยะสั้น โครงการฝึกอาชีพคนพิการ ครอบครัวคนพิการ ผู้ด้อยโอกาส และผู้ยากไร้ โครงการสร้างหลักประกันรายได้ให้แก่ผู้สูงอายุ โครงการสนับสนุนการเสริมสร้างสวัสดิการทางสังคมให้แก่ผู้พิการหรือทุพพลภาพ โครงการเงินสงเคราะห์ผู้ป่วยเอดส์ โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด โครงการพัฒนาศักยภาพสตรี มิติด้านสภาพแวดล้อม โครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้ยากไร้ ด้อยโอกาส โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์สนามกีฬาอเนกประสงค์ โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ลำห้วยขี้หนู โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ โครงการพัฒนาพื้นที่แหล่งน้ำ ปรับปรุงภูมิทัศน์อ่างเก็บน้ำห้วยขี้หนู เพื่อสร้างเส้นทางจักรยานไบค์เลน โครงการก่อสร้างอาคารสระว่ายน้ำ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลเมืองลำปลายมาศ การจัดสิ่งอำนวยความสะดวกในอาคารสถานที่ของเทศบาล หน่วยงานภาครัฐ และเอกชนในพื้นที่ มิติด้านสุขภาพ โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ กิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุ โครงการการดูแลผู้สูงอายุ และผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงระยะยาว Long Term Care โครงการควบคุมและป้องกันโรคไข้เลือดออก โรคไข้ปวดข้อ และโรคที่มียุงหรือแมลงเป็นพาหะ โครงการคนลำปลายมาศสุขภาพดีวิถีพอเพียง โครงการตลาดสดน่าซื้อและอาหารปลอดภัย โครงการ Big Cleaning Day เทศบาลเมืองลำปลายมาศ โครงการรณรงค์และบริหารจัดการขยะชุมชน ศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพ สุขใจใกล้บ้านเทศบาลเมืองลำปลายมาศ โครงการการขอรับสนับสนุนผ้าอ้อมผู้ใหญ่แผ่นรองซึมและผ้าอ้อมทางเลือก หน่วยปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า โครงการสนับสนุนและส่งเสริมการจัดบริการ พาหนะรับส่งผู้ป่วยทุพพลภาพเพื่อเข้ารับบริการสาธารณสุข โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง โครงการเฝ้าระวังภัยด้านอาหารในร้านแผงลอย โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ส่งเสริมความรู้การป้องกันโรคสมองเสื่อม และการป้องกันการพลัดตกหกล้มในผู้สูงอายุ โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ป่วยเบาหวานในกระบวนทัศน์ใหม่ โครงการอบรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรม กลุ่มผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ที่มีภาวะเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมอง มิติด้านสังคม โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ กิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุ โครงการสำรวจและเยี่ยมบ้านผู้ประสบปัญหาทางสังคม โครงการของชมรมรักไทเก๊กลำปลายมาศ โครงการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ โครงการจัดกิจกรรมประเพณีลอยกระทง โครงการจัดกิจกรรมประเพณีสงกรานต์ โครงการจัดกิจกรรมประเพณีเข้าพรรษา โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โครงการแข่งขันกีฬา โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการประชาคม เพื่อจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น และเพิ่มเติมประจำปีเทศบาลเมืองลำปลายมาศ เทศบาลเมืองลำปลายมาศได้เข้าร่วมการอบรมหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุสำหรับเด็กและเยาวชน รองรับสังคมสูงวัย ยังแคร์ ภายใต้โครงการจัดการความรู้ขยายผลการรองรับสังคมสูงวัย ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และพัฒนาเยาวชนต้นแบบผู้ดูแลผู้สูงอายุในชุมชน ซึ่งเทศบาลเมืองลำปลายมาศได้เข้าร่วมการอบรมในรุ่นที่หนึ่ง ในวันที่ สิบสองถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อพัฒนาหลักสูตรดูแลผู้สูงอายุสำหรับเด็กและเยาวชนรองรับสังคมสูงวัย ยังแคร์ สอง เพื่อสนับสนุนและพัฒนาเด็กและเยาวชน เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงในครอบครัวและชุมชน เป็นการเตรียมรองรับสังคมสูงวัยของประเทศ สาม เพื่อพัฒนาทักษะการดูแลสุขภาพของตนเองและคนในครอบครัว สี่ เพื่อเกิดสัมพันธ์ที่ดีกับผู้สูงอายุลดช่องว่างระหว่างวัย ห้า เพื่อลดเวลาว่างที่ใช้ไปกับโซเชียลมีเดีย ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กับคนในครอบครัว
เราเป็นยังแค่รุ่นใหม่ใจเต็มรัก เรียนรู้มาแล้วทั้งดูแลและเข้าใจ รู้วิธีช่วยตายายที่นอนพักอยู่ข้างกายทั้งกายและใจเราใส่ใจทุกวันไปดา ยังแค่แค่ได้ใจเรานะชวนปุยามาออกกำลังเบาเกานวดไทยนวดจีนให้คลายเมื่อยเราอบอุ่นทุกเช้าเพราะเรารักกัน ดูแลเรื่องอาหารให้ท่านสุภาพดีตาเธอจัดบ้านให้สะอาดน่านั่งน่านอนทุกทีชวนคุยชวนหัวเราะเติมพลังทุกนาทีอยู่ใกล้ๆแบบนี้ ยิ่งอบอุ่นใจจริงๆ
รางวัลที่ได้รับ หนึ่ง โล่เชิดชูเกียรติ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นสพสดีเด่นประจำปี พศสองพันห้า ร้อยหกสิบแปด จากกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สอง รางวัลกองทุนสุขภาพดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต เก้า นครราชสีมา สาม โล่เชิดชูเกียรติ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นสพอสดีเด่น ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สี่ โล่ประกาศเกียรติคุณ เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบที่มีผลงานโดดเด่นในการขับเคลื่อนระบบรองรับสังคมสูงวัย จากอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น โดยเป็นหนึ่งใน สี่สิบ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ ห้า รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการบริหารจัดการช่วยเหลือประชาชน หก รางวัลระดับขั้นที่สอง การแข่งขันรำมวยไทเก๊กตระกูลหยาง สามสิบเจ็ด ท่า โดยกลุ่มรักไทเก๊กลำปลายมาศ ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก